โอ้ยลมกำลังมา สวัสดีสวัสดีพี่น้อง ช่องอีสานเรื่อยเปื่อยนะครับ นี่คือ วิถี เกษตรกรนะทุกคน นี่คือมาตากข้าวครับตากข้าว เอาโดรนมาบินนะครับทุกคนเนาะ โดรนก็ไม่รู้ไปไหนละ <laughs> ไปตรงนู้นนะครับ อันนี้เพิ่งจะมาตากนะทุกคนได้แดดประมาณ2แดดละ พรุ่งนี้ก็จะเก็บขึ้นยุ้งแล้ว นี่ครับชาวบ้านก็จะมาตากกันที่นี่นะครับนี่ก็จะเป็นแบบเป็นลานกว้างเนาะแต่ก่อนก็จะเป็นโรงบ่อนนะครับก็จะปลูกบ่อนเป็นที่ปลูกต้นบ่อน อันนั้นก็จะเป็นโรงบ่อนเก่านะครับทุกคน เนี่ยแต่จะมีตรงนี้จะเป็นเมนอยู่ใกล้ๆนี่แหละ อันนี้ก็ <laughs> มากวาดข้าวครับนี่ครับเซียนครับเซียน <laughs> มาแต่แม่ มาแต่แม่ มากวาดน่ะ <laughs> ฮะไม่ได้เกี่ยวขารับจ้าง โอ้คักแต่ว่าเอาหมดตัวอย่างนะ <laughs> อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นการแบบ เราจะกลับมันนะครับนะให้มันแบบมันทั่วๆหน่อยเวลาเราตากเอาข้าวมาตากมันจะได้แห้งทั่วนะครับเราจะพลิกมัน อย่างนี้แหละครับแบบกวาดไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้ถ่าย ตอนที่เกี่ยวให้ดูนะทุกคนนะใช้รถเกี่ยวเดี๋ยว อาจจะมีภาพให้ทุกคนได้ดูอยู่นะว่ารถเกี่ยวเขาเกี่ยวกันยังไงนะครับเนาะที่นา ที่ เป็นนาผมนี่แหละทุกคน เราจะมากลับไปเรื่อยๆครับพรุ่งนี้ก็จะเก็บแล้ว อันนี้ก็จะได้ประมาณสี่อุ้มนะ4 อุ้มครึ่งนี่แหละประมาณนี้แหละครับ ปีนี้ก็ได้เยอะอยู่ กวาดไปเรื่อยๆครับ เป็นการพลิกข้าวนะครับกลับจากแบบ เอาข้างล่างขึ้นมา จะได้โดนแดดทั่วๆกันหมด แล้วมันก็จะได้แห้งแบบทั่วๆกันนะครับ ก็ดูด้วยนะครับว่าการตากข้าวเนี่ยก็ จะประมาณ ต้องดูว่าเราเกี่ยวเนี่ยข้าวมันแห้งหรือยังมันสุกมากสุกน้อยนะครับถ้ามันสุกมากเราก็ตากแดดเดียวพอถ้ามัน แบบยังเขียวอยู่ ก็ตากสองแดดแล้วแต่คนนะครับความชอบ ความไอ้นั่นของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกันแต่ของผมนี่ประมาณ2 แดดครับพรุ่งนี้ก็เก็บละ โอ้ย สะดุดครับสะดุด อันนั้นเขาก็เก็บแล้วครับเนาะเห็นกระสอบไหมครับเต็มเลย จะมีแผนกเก็บ ขึ้นยุงนะทุกคน ทุกคนขอตัวไปกวาดข้าวกันนะครับ นี่นะครับทุกคนนี่เขาจะเรียกว่ามือเสือนะครับใช้ กวาดข้าวเนาะอันนี้มือเสือคือเราจะทำเอง นี่ก็ทำเองนะครับแบบเนี้ย ทางนู้นเสียงดังครับ เขา ก่อข้าวเสร็จแล้วก็จะเอาขึ้น ยุงข้าวเนาะ นี่ก็คือวิถีชีวิตของชาวนานะครับทุกคน ก็จะมีหลายเจ้าเนาะ เป็นมีแต่ของชาวบ้านที่นี่แหละครับเนี่ยก็จะมาตากกัน คนที่เสร็จก็คือเก็บแล้วก็ คนใหม่ก็จะมาจะเอามาตากถ้าที่มันว่างเขาก็จะมาตากกัน นี่นะทุกคน จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับจะได้เก็บข้าวเนาะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอเวลากรอก เฮ้ยกับข้าว กับ เรียกว่า เนี่ยพลิกจากข้างล่างก็มาข้างบนนะครับเนาะข้างล่างมันจะไม่ค่อยแห้งมันจะยังไม่แห้งเท่าไหร่ เราก็ต้องกลับมันบ่อยๆให้มันโดนแดด มันถึงจะแห้งทั่วถึงนะครับ เนี่ยฟังเสียงนะครับมันจะดัง ถ้าเขาบอกมันดังแซ่ไงคือมันแห้งแล้ว อันนี้จะยังไม่แห้งดีนะครับ เนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะได้ยินเสียงจะดังแบบ ถ้าคนทำนาจะรู้จะฟังเสียงออกนะครับเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ